ไม่ค่อยรู้เพราะว่าพ่อเขาจะให้หนูได้แต่ส่งเลขให้ FC อย่าง
อ๋
อ๋
เดียวค่ะ
อ
อ
ส่วนรายละเอียดต้องคุยกับแก
อืม
อ
อ๋ออ๋อื
ม
ส่วนที่จะคุยอะไรต่างๆนี่คุยกับพ่ออย่างเดียวใช่ไหม
อืม
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าหนูเป็นแค่คนแค่ตอบ
อืม อ๋อ
ไลน์ส่งไลน์อย่างเดียว
อ๋ออ๋อ
อ
ถ้ารายละเอียด
เป็น
ืม
คุยกับพ่อ
อ๋อ อ๋อครับผมอ๋อพ่อจังหวะพ่อนอนพอดี
อืม อืม
อ๋อเผล
พ่อนอนค่ะ
อแป๊บเดียวพ่อไปนอนเสร็จแล้ว FC ครับผม
อืม <chuckles>
<laughs> เมื่อกี้ก็คุยกับพ่ออยู่ว่าโอ้ขอเวลาแป๊บนึงตั้งกล้องสงสัยพ่อจะเหนื่อยนะครับเลยหลับไป
อ่า อืม อืม อืม
เหนื่อยค่ะเพราะว่าแกไม่ค่อยได้พักผ่อนเลยค่ะช่วงนี้
อืม โอ้ทั้งคืนเลยเนาะสายไหมเลยไหมเนี่ย
อ่า อ่า
ก็ ไม่อยู่นะคะสามเครื่องก็มีพวกหนูรับบ้างแก
อืม โอ
อ่า
รับเครื่องเดียว
้
อ
อืมื
ม
สามเครื่องเนี่ยไหม้ทุกแทบทุกเครื่องเลย อืม
ก็เครื่องนี้ก็ค้างแล้วค่ะที่กำลังโทรมา
อ่า
โอ้เครื่องนี้มันเครื่องเดิมของพ่อฮะ
อ๋อเดี๋ยว อ่า
ใช่ค่ะเครื่องนี้ไลน์เต็มแล้วด้วย
ตัวเลข
อืม
ตัวเลขพ่อดาบเพิ่นยังย้ำเหมือนเดิมไหมครับ
เหมือนเดิมนะคะเหมือนเดิมค่ะยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะตอนนี้
ที่ว่า
อืม
อ่ามีตัวไหนบ้างครับที่ว่าส่งให้ FC ครับ
เลขก็คือตัวเดิมเลยอะ
อืม
ที่ว่าพ่อส่งไปให้ก็950093อะค่ะแล้วก็ 939590
อ๋อ อ๋อ
โอ
สองตัว้นี้มีอยู่สามคู่เนาะ
ใช่ค่ะเหมือนเดิมค่ะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงค่ะ
ก็ อ๋อไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยตัวเลขยังเหมือนเดิม
อืม อืม
นะครับเนาะ แต่ว่าคุณพ่อหลับซะเนี่ย
อืม
ครับ
เดี๋ยวโทรมาใหม่ช่วงเย็นๆก็ได้ค่ะ
โอเคครั้บผม
โอ
นะครับเนาะ
อืม เอาครับผมเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ คุณพ่อเผลอมันหลับไปแล้วครับ FC ครับเหนื่อยครับ FC ครับ
พี่น้องเนาะฟังเลยได้ยินบ่ล่ะว่าหันพี่น้อง
เออ
ผู้รับโทรศัพท์ผู้ส่งตัวเลขแนวทางให้
ครับ
FC ที่ติดต่อเข้าไป
ครับ
เห็นไหม
อ่า
โทรมา add ไลน์เข้าไปเพิ่นว่า
ครับ
<chuckles>
add ไลน์เข้าไปหาเพิ่น
เพิ่นจะส่งตัวเลข
เพิ่นส่งตัวเลขให้ก็เออเลยแล้วเครื่องว่าซั่นครับพี่สามเครื่องจะไปหมดแล้วว่าซั่นว่า
อืม อืมเออเลิกแล้ว อืม
อืม
โอ้
ครับคือห้าของคุณพ่อระยองเพิ่นครับพี่ครับผม
ได้ยินตัวไหนบ้างว่าไว้
ได้ยิน
อืม
950093ยังตัวเดิมสองตัว93 95 90ยังตัวเดิมครับพี่ครับผมไม่เปลี่ยนแปลงนะครับเนาะ
อ่า อืม
FC ก็รอฟังทั่วประเทศ
ครับผม
ว่าความคืบหน้าของคุณพ่อนี่
อืม
ย่านเปลี่ยนเลข ย่านเลขเปลี่ยน อย่างแต่ว่าคุณพ่อเคยบอกอยู่ได้ว่า
ว่า
บ่มีเปลี่ยน
โอ
ซองละแสน้นี่เปลี่ยนบ่ได้ว่าซั่นว่า
อืม อ่า
สิเปลี่ยนจังไดว่าซั่นว่ามันบ่แม่นของธรรมดาว่าซั่นว่าแล้วก็กุมารทอืงนี่ไปปีนบึ๊บปีนบึ๊บให้
เออ อ ม อ่า อืม
ที่ ยุคกองที่มันมี25ใบ
อืม
นะครับเนาะกอง25ใบนี่มีเลขตัวใดมีเลข950093
อันนี้คือชุด25ใบ
ครับ ชุด25ใบ
ที่กุมารทองเพิ่นไปจับให้
ครับ
เพิ่นไปปีนให้
เพิ่นไปปีนให้ปีนบึ๊บปีนบึ๊บอยู่หั่นล่ะท่านว่า
เนาะ เพราะว่า
ตัวนั้น
อืม
ครับผม เฮาก็ได้ตั้งแต่วิเคราะห์เนาะ
อืม
ได้ติดตามความคืบหน้าของคุณพ่อ
เอาได้ยินว่า
อันนี้ครับวันนี้
ให้ไปซอยจังได
โอ้
มื้อนั้นให้ไปซอยจังไดซอยแบบใดเสียดิ บางคนก็ซอยบ่เป็นซอยแบบลักษณะใด ซอยหยัง
เพิ่นว่าจังซี่
อือ
เลข3ตัวนี่093นี่
อ่า
ให้ไปตัดเล่น2ตัวนะครับความหมายของมันครับพี่ครับผม
อื
แต่ว่าคำอีสานเขาว่าซ้อยเอาดื้อ
ม โอ้
ซ้อยเอา2ตัว
ซอยห่างๆเหมือนซอยที่
ซ้อยห่างๆซ้อยทีๆนะครับเนาะ
<laughs>
คือสีเป็นซ้อยทีๆนั่นแหละซ้อยทีๆนี่ก็มี
น่า
09 03แล้วมี 93อย่าลืมเด็ดขาดครับพี่ครับ
อืม ครับผม ตัวไหนล่ะ
เอาหัวลงมั่ง
หือ ที่
63 60นะครับนะ
โอ
อันนี้เขากัน้ไว้ด้วยครับว่าแต่เพิ่นไม่ได้บอกดอก
โอ้
ไม่ได้บอกแต่ว่าเขากันไว้ก่อนนะครับเนาะเพื่อว่า
อื ม
มันเป็นห่วย พ่อไหวบอกกูนะปฏิวัติเนี่ย
น่า ได้ยินอยู่นะเตี้ย
หลุดปุ๊ดไปเห็นไหน
อ่า
<laughs> ครับผม
เพราะว่า93
ครับ
แม่นบ่
แม่นครับ
อ่าสิมีโอกาสบ่พี่น้องกลับหัวลงเป็นไปได้บ่ เนาะ
วิเคราะห์ซอยกันครับพี่ครับผม
อืม อืม
เบิ่งไปแล้วก็ฟังไปนะครับเนาะ FC เอาไปเสี่ยงฝันเมืองน้ำก็ได้ นะครับเนาะเพื่อว่า สิเป็นยังไง
อืม
นะครับเนาะ
เอาได้ยินว่า
ว่าจังไดครับบัดนี้
เขาถามสัมภาษณ์เพิ่นมื้อนั้นไหม ฝันดี ดีว่าซั่นพี่น้อง อ่า
อีกอันนึงคือเพิ่นว่า เลขชุดนี้ชุด093นี่ฝันดี
อ่า
แต่ว่าอยากฮู้
อืม
ต้องรอวันที่15ว่าซั่นว่า
<chuckles>
นี่แหละครับอีซี่ครับผม
อย่ากระเตอกระตัก
ครับผม
เพิ่นบ่ทันได้เว้าความฝันคันเว้าความฝันออกไป แฮ่งสิหายาก10เท่าเลยเพิ่นว่า
นี่แหละเพิ่นก็เลยว่าบ่ทันได้เว้าให้เว้าโค้งสุดท้ายว่าซั่นว่า
อืม อืม
กดรอเอาไว้นะครับเนาะ
ประกาศว่าวันที่15
ครับ
หรือว่าสิมาเพิ่มบ่ล่ะ
จังว่าแล้วล่ะ
ฮะ
สิมีเพิ่มมีหยังบ่
อืม หรือ15เพิ่มบ่หรือว่าจังได
เฮ้ยสิเป็น15บ่ก็บ่ฮู้จักเด้ครับพี่ครับผม
หรื อจังไดเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีเด้แต่ว่าบ่อยากบอก บ่อยากบอก ให้ซอยเอาอยู่ในเลข3ตัวแต่ว่าวันที่15จังสิบึ้มทั่วประเทศ
แม่นครับเพิ่นเขาสิเปิดเผยพร้อมกันเลยว่าซั่นว่า
อืม อ่า
ทุกช่องทางว่าซั่นว่าครับพี่ครับผม
อืม
อันนี้เฮาก็ฟังไป นะครับเนาะ
อืม โอ้
นอนหลับโอ้ยบ่ได้หลับเป็นนอนว่าซั่นชั่วสิได้นอน
อา
นอนยิบเดียว
อา
กับโทรศัพท์มาก็ลุกขึ้นมารับ
อ
FC ย่าน FC
ื ม
บ่ทันท่วงที่ครับผม
อืม
โอ้จัดไปแล้วว่าซั่นว่า
อา
มักหลาย309เพิ่น
อืม <chuckles> เอาจัดได้ก็ยินดีนำได้อพี่น้องเด้อเพราะว่าพ่อดาบบอกว่าเตรียมกระสอบ
นี่ครับ ครับ
ไว้ใส่รถงวดนี้คือเก่าเหมือนเดิม
ผู้ใดซื้อปุ๋ยไปว่านหน้า
อา
กระสอบยาทิมว่าซั่นว่า
อา
เอาไปล้างดีๆ
อืม
ซักดีๆ
อา
ตากแห้งไว้
อืม
กันเชื้อรา พอเอาเงินใส่กระสอบแล้วใส่บ่ทันมันสิเป็นเชื้อราว่าซั่นครับพี่ครับผม
เนาะ เออ
<laughs> อันนี้เพิ่นเว้าเด้อครับเด้อเว้าตามความเพิ่นเว้ามา
เพิ่นว่ามาจังซั่นพี่น้องเนาะ
เพิ่นว่ามาจังซั่นนะ
เพิ่นก็สิมั่นใจของเพิ่น
ครับผม
เนาะพี่น้องให้เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อทางช่องนำเสนอให้เป็นแนวทาง
ครับ
งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็เว้าจังซี่ล่ะพี่น้อง
ครับ
เพิ่นก็เว้ากับทีมงานทางช่องว่าเตรียมกระสอบคือกันลักษณะนี้แหละ
แม่น
เนาะของเพิ่นมันออกอีหลีซะ เนาะ
เพิ่นเรียกว่าล้นกระสอบว่าซั่นว่างวดที่แล้ว
ว้าย ล้นแล้วไปซื้อที่ซื้อทางเนาะ
โอ้บ่ธรรมดาดิ
ขยาย
กิจการของเพิ่น
ที่ทาง
เพิ่นสิมา เปิดสวนทุเรียนอยู่อุบลว่าซั่นว่า
โอ้
ซื้อไว้แล้ว75ไร่
ปาดโธ่
บ่ เอา30ไปคูณดูเป็นเท่าใดแล้วว่าซั่นว่า
อืม
ว้าย มันก็บ่ธรรมดาแล้วเนาะครับมา FC ครับผม
อืม
คำว่า75ไร่ก็73 21มันก็
อืม
21ล้านหมดตัวเนาะ
โอ
21 22 23 24หมดตัว21ขึ้นว่าซั่นว่าครับ
้
FC ครับได้ยินว่าจังซั่นเนาะครับปาดโธ่ เฮาสิพอนำเพิ่นบ่ล่ะครับ
เอาสำหรับซองละแสนเนาะพอไว้เนาะ
ครับผม
ก็ตัวได้แท้ก็ฮะ
ทองซองละแสนนะครับเด้อนะ
ก็ น่า จะมีสองคู่เท่านั้นซองละแสน
ครับผม
ที่เคย แตกมาได้พี่น้องงวดที่ผ่านมา03ตัวเดียวซองละแสนเนาะ
ครับผม
แต่ว่าเพิ่นมีการ เอา กุมารทองเพิ่นฝันเพิ่นเลยเอามาจับแต่ว่าบังเอิญไปเข้า3ตัว
ครับ ครับ
แต่ว่าซองละแสนที่คนรอคอยแท้ๆก็มี2ชุด
ครับ
เนาะ
FC เบิ่งเอาครับ FC ครับผม ยังย้ำตัวเดิม นะครับเนาะยังย้ำตัวเดิม
เพราะว่าลูกสาวก็เว้า
แม่น
ส่งให้ FC
ตัวนี้ละ
กะ6ตัว
ครับ
แล้วก็2ตัวซองละแสนนี่แหละ
ครับผม
แล้วก็90ด้วย
90มาจากไสครับผมอธิบายแน่มหาเฮง90มาจากไส
เอาสร้อยนะครับ
โอตี
เอาสร้อยนี่เพิ่นว่าสร้อย3ตัว้ให้สร้อยเอาไหม
โอ
เอาสร้อยอยู่นี้
สร้อยที
สร้อยที่เพิ่นให้เลี่ยนสร้อย3ตัวนี่093นี่สร้อยเอา
โอ้ ครับผม
ให้สร้อยเอา
คำว่าสร้อยบ้านเฮากับหูจักอยู่ดอกเนาะครับ FC ครับผม
ให้ซอยเอาครับผม
ครับ
เนาะสำหรับ093ยังเน้นย้ำคือเก่า
ครับผมยังตัวเก่าตัวเดิมบ่มีเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไม่ได้ซองละ100,000ว่าซั่นว่าครับผมเพิ่นให้มาจังได๋ก็ให้จังซั่นคืองวดที่แล้วเนาะ
อืม
03ตัวเดียว
อืม
จนฮอดมื้อสุดท้าย
ครับ
แต่ว่า กุมารทองตีครับไปเคลียร์ให้เพิ่น
น่า อ่า
เพิ่นก็เลยนำไปซะ503
<laughs>
เพราะว่าเพิ่นจัดไว้เป็นชุดชุดละ503ชุด603มันมีหลายชุดเด้
อืม
ไปเคลียร์503แล้วก็จัดหนักครับอยู่ซี่ครับผม
อืม อืม
โอ้ 03390 มาแรงมาท่านว่า
อืม มาแรงมาแรง
มาแรงครับ
อืม
นะครับเนาะสำหรับพ่อดาบ ของพ่อดาบเซียนระยองครับพี่ครับผม
อืม ก็ยังเน้นย้ำคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
เพราะว่า ลูกสาวเพิ่นรับ กะว่าตัวเดียวกันนี่ล่ะพี่น้องบ่มีเพิ่มเติมเด้อ
เพราะว่าส่งให้ทุกคน
ทงให้ทุกคนไม่มีเพิ่มเติมเพิ่นบอกว่าก็มีแค่นี้
ครับผม ครับ
เนาะเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
อืม
คลิปนี้ก็เฮาก็ได้คลิปย้ำเพราะว่าสิทาคุณพ่อนอนตื่นนี่มันเป็นไปบ่ได้นะครับแต่คนที่ตื่นยามใด
อ่า อ่า เออ
เพิ่นเมื่อยนี่เพิ่นอาจสินอนยาวทีละ 3-4 ชั่วโมงนี่เฮาก็ท่าบ่ได้เนาะครับพี่ครับผม
เออ เอาสั่นละเนาะ
ครับผม
อืม
ก็สำหรับคลิปนี้ย้ำของพ่อเซียนระยองเพิ่นว่าถ้ามีเวลาว่างตอนยามเมื่อแลง
อืม อ่า
โทรไปอีกหน่อยท่านว่า
น่ะ
โอ้ขอบคุณ FC ที่คอมเมนต์มานะครับแต่ละ
อืม อืม
ช่องทีมงานก็
อ่า
ยินดี รับฟังความคิดเห็นของ FC ทุกท่านทุกคนครับผมโดยเฉพาะของคุณพ่อระยองนี่เนาะครับเนาะ
อืม อ่า
ครับผมเอาแคปหน้าจอไว้ครับ
เอาสั่นละ
FC ครับผม
อืม
สำหรับคลิปนี้บ่โดนเอาน้อยๆนะครับเนาะเอาเนื้อน้อยๆครับ FC ครับผม <laughs> เอาขอบคุณ
อืม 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 อืม
FC หลายครับผม
อืมนะครับผมเนาะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับผมเอาโศกๆมันๆลำๆเรื่อยๆสุขุทุกคนเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขแนวทางก็คือ
ครับ ครับผม
ตัวเก่าเช่นเดิมเช่นเคยเนาะ
ครับผม ยังเหมือนเดิมตัวเก่าครับ
ครับผม
FC ครับไม่มีเปลี่ยนแปลงครับผม
โชคมันครับผม